สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถบดสั่นสะเทือนนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถบดสั่นสะเทือนขนาด สิบ ตันนะครับผมอ่าวันนี้ก็จะมาแนะนำให้ชมกันนะตัวนี้นะครับเขาจะเป็นรถบดของยี่ห้อ SAKAI นะครับอ่าเป็นตัว SV ห้าหนึ่งสอง DF ขีด E นะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเจ้าตัว SAKAI ตัวนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวปีผลิตของเขาเนี่ยตัวนี้นะฮะเป็นรถปีผลิต สองพันสิบสี่ เข้าไปแล้วนะครับลูกค้าครับใหม่มากๆนะฮะปีผลิตใหม่มากๆนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามที่ได้บอกไปในตามต้นคลิปเลยนะฮะว่าเจ้าตัวนี้นะฮะเขาเป็นฟังก์ชันที่มาครบมากๆนะฮะมีทั้งหนามแบบนี้นะฮะแล้วก็มีทั้งพื้นเรียบแบบนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยสามารถยิงปอกหนามออกได้นะครับอ่ามีสองฟังก์ชันเลยนะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะครับรถบดที่มีฟังก์ชันออปชันเต็มๆแบบนี้เนี่ยตัวนี้ต้องรีบจัดเลยนะครับอ่านี่นะฮะมาส่วนมากชุดหลังคาตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมเลยนะครับแน่นอนนะฮะเป็นรถปีใหม่นะฮะไม่มีหลังคาเนี่ยก็จะเขินนิดนึงนะฮะตัวนี้ก็มีหลังคามาให้พร้อมเลยนะครับนี่นะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับนี่นะฮะด้านหลังก็จะตีตา SAKAI แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ อ่าหล่อมากๆนะครับยางด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าสภาพมาใช้งานกันได้ยาวๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยนะครับ เพิ่งมามาสดร้อนๆเลยนะครับด้านข้างก็จะตีตา SAKAI SV ห้าหนึ่งสอง DF แบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะในช่วงกลางองค์กลางเอวเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ นะฮะ แห้งดีมากนะครับตัวนี้นะครับปีใหม่นะฮะได้ปีใหม่นะครับ อ่านี่นะฮะในส่วนของชุดปั๊มตัวสั่นสะทงสั่นสะเทือนเนี่ยก็มาสวยนะครับแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาเลยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องด้านหลังดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับไป นี่นะครับเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับแล้วก็เจอเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ของ Perkins นะครับอ่าเครื่องยนต์ Perkins สี่สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูสภาพใกล้ๆของเจ้าตัวเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับ นี่นะครับอ่าในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยมาแห้งสวยดีมากๆนะครับแล้วก็ถัดจากเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูสภาพใกล้ๆกันด้วยนะครับนะฮะ ครับมาสวยมากๆเช่นกันนะเดี๋ยวผมอ้อมไปดูในฝั่งของเทอร์โบกันให้นะครับนี่นะฮะจะได้เห็นกันชัดๆทุกมุมของตัวเครื่องยนต์เลยนะครับ นะฮะ อ่านี่นะครับเครื่องมาสวยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแล้วก็เงียบดีปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะฝาด้านหลังก็ปิดเป็นลักษณะนี้นะโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปดูในส่วนของที่นั่นบนขับให้ดูกันบ้างนะครับ นี่นะฮะขึ้นมาด้านบนหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะโอเคเดี๋ยวลองนั่งขับ test ให้ดูนิดนึงนะครับ นะฮะ นู่นเดี๋ยวเราเดินไปตรงแผ่นเหล็กตรงนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวลอง test ตัวระบบสั่นให้ดูด้วยนะครับ นี่นะครับได้เห็นกันชัดๆนะฮะ นะครับเกียร์อยู่ด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ กดเบรกมือนะครับแล้วก็ไปได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลังนะครับได้ปกติหมดนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวลองไปลอง test ระบบสั่นสะเทือนกันนิดหนึ่งนะครับผมเร่งเครื่องตรงนี้นะครับ เออ นะฮะแล้วก็ นะฮะ ระบบสั่นสะเทือนเนี่ยใช้งานได้ปกติดีหมดนะครับมาแรงก็ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ แรงสั่นสะเทือนปกตินะครับเดินหน้าถอยหลังปกตินะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแล้วก็แรงดีปกติหมดเลยนะครับผมอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการในส่วนของการ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพนะที่หน้าบนครับสภาพส่วนเครื่องยนต์แล้วก็เป็นในส่วนของสภาพรอบคันนะครับของเจ้าตัว SAKAI SV ห้าหนึ่งสอง DF E คันนี้นะครับนะหล่อมากๆนะฮะมาหล่อนะครับรูปการใช้งานเนี่ยครบดีหมดเลยนะครับท่านใดสนใจนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอเราให้ต่อเข้ามานะครับอาจจะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับ test ละเอียดละเอียดที่หน้าร้านกว้างๆนะฮะส่งให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะแรงดีด้วยนะฮะแรงทรงสั่นสะเทือนเนี่ยใช้งานได้ครบหมดนะครับเดินหน้าถอยหลังปกติหมดนะครับเครื่องปั๊มทำงานได้แน่นดีมากๆนะครับเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับอ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัวรถบดสั่นสะเทือน สิบ ตันนะฮะ SAKAI SV ห้าหนึ่งสอง DF E คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับผมด้วยนะครับเพื่อเจอภาพสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ